อีกจุดหนึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะตอนแรกอ่านจากเพจนี้ก็สงสัยนิดนึงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าปกติเพจนี้เนี่ยเพจสำรวจโลกอ่ะ
เพจสำรวจโลกก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับสารคดีนะครับหมีขั้วโลกเหนือสิงโต
เออ คือเชิงสารคดีอะค่ะ
อ่า อ่าเหมือนกับคล้าย Discovery อะไรประมาณอย่างนั้นนะนะอ่า
ค่ะแต่รอบนี้เนี่ยเขาไปสำรวจโลกในบ้านนะคะ
ฮะ
เข้าใจสุดท้ายก็
โลกใต้บาดาล
<laughs> โลกใต้บาดาล
<laughs> วัตโ
คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นบ้านของแอดมินเอง
ครับ
นะคะแล้วก็เลยใช้พื้นที่ของเพจนี้เนี่ยในการสื่อสารตามหาเครื่องสูบน้ำค่ะนะคะคือเพจนี้ก็คือเพจสำรวจโลกเนี่ยนะคะบอกทำไมต้องตามหาเครื่องสูบน้ำเพราะบอกว่าน้ำเนี่ยท่วมในบ้านสองครั้งแล้วห่างกันสองห่างกันสิบสองวันเขามีภาพวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมกับวันที่สองสิงหาคม
อืม
ห่างกันสิบสองวันแต่น้ำท่วมเข้าบ้านนะคะซึ่งเขาบอกว่าที่เขาต้องมาโพสต์เนี่ยเพราะที่ผ่านมายี่สิบปีน้ำไม่เคยท่วมเข้าบ้านเลย
อืม
คือเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยเอาล่ะมันก็จะท่วมถนนท่วมได้อ่าท่วมซอยถนนเรื่องปกติแต่มันจะลงไวมากเพราะมันมีเครื่องสูบน้ำคอยสูบน้ำระบายทางคลองหลังบ้านเนี่ยนะคะแล้วพื้นที่ตรงนี้มันเป็นแอ่งกระทะ
ท่วมซอยท่วมอะไรอ่า
เวลาน้ำท่วมเนี่ยน้ำมันก็จะไม่ไหลไปไหนเพราะฉะนั้นมันจึงจำเป็นจะต้องมีเครื่องสูบน้ำเพื่อที่จะระบายน้ำออกไปที่คลองหลังหมู่บ้าน และที่บอกว่ายี่สิบปีน้ำไม่ท่วมเนี่ยคือไม่เข้าบ้าน
ครับ
ค่ะที่ผ่านมายี่สิบปีไม่เคยท่วมเข้าบ้านเลยแต่รอบนี้เนี่ย เขาคิดว่าสาเหตุมันเกิดจากการที่ไม่มีเครื่องสูบน้ำอย่างที่เขาบอกว่าโดยสภาพตรงนี้มันเป็นแอ่งกระทะ
อืม ฮะ
ถ้าไม่มีเครื่องสูบน้ำเนี่ยน้ำมันจะออกไปไม่ได้นะคะ ทางแก้ปัญหาคือต้องใช้เครื่องสูบน้ำเท่านั้นจึงเป็นที่มาของการที่เพจนี้ตามหาเครื่องสูบน้ำในซอยรามคำแหงหกสิบที่หายไปค่ะซอยรามคำแหงหกสิบเนี่ยเป็นถนนระบายรถจากศรีนครินทร์ไปยังถนนรามคำแหงสุขาภิบาลสามเดิมเพื่อหลีกเลี่ยงแยกลำสาลีไปมีนบุรีแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าคงกังวลนะคะว่าถ้าโพสต์แบบนี้ไปเนี่ยทัวร์อาจจะมาลงที่สำรวจโลกได้ก็เลยต้องโพสต์บอกว่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับผู้ว่าคนใดคนหนึ่งนะเพราะการทำงานเนี่ยมันจะต้องช่วยกันในแต่ละส่วนเป็นความรับผิดชอบกันในแต่ละเขตซึ่งจะรู้ปัญหามากกว่าส่วนกลางแต่เนี่ยเหมือนกับเป็นการชี้ว่า
อืม
จุดเนี้ยมันเป็นจุดที่มีปัญหาวอนใครที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยเอาเครื่องสูบน้ำกลับมาให้หน่อย
โอ้นี่น่าเห็นใจคือน่าเห็นใจสองต่อเลยคุณอธิยา
ค่ะ ค่ะค่ะ
เห็นใจที่หนึ่งเนี่ยบ้านใครโดนน้ำแบบนี้ก็ต้องน่าเห็นใจทั้งนั้นแหละเพราะว่าข้าวของเสียหายนะครับก็ก็คือได้รับความเสียหายนะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เรื่องสุขภาพด้วยนะครับเห็นใจที่สอง
ค่ะ
คือจะพูดอะไรก็ต้องระมัดระวัง นะ
ค่ะ
จะไปแตะผู้ว่าชัชชาติซึ่งท่านผู้ว่าชัชชาติท่านบอกท่านวิจารณ์ได้หมดเลยแต่มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งบอกใครห้ามแตะผู้ว่าของฉัน
ค่ะ
แตะไม่ได้เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนทัวร์ลงเนี่ยนะ
ค่ะ เลยต้องออกตัวไว้ก่อนไง
ก็ออกตัวนะว่านี่นี่ไม่ได้อันนี้นะ
เออ
คือคือก็เข้าใจประเด็นของอ่าแอดมินนี่นะคือวัตถุประสงค์เนี่ยไม่ได้พูดเรื่องการเมืองพูดเรื่องว่าแก้ปัญหาหน่อย
ฉันเดือดร้อนอ่ะ
เขาก็สะท้อนปัญหาไปแหละว่าโอเคในหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้คือรามคำแหงหกสิบเนี่ย ต้นทางคือหมู่บ้านสวนสน
ค่ะ
เป็นหมู่บ้านเก่านะแล้วมันก็อย่างที่เมื่อกี้คุณอ่านให้ฟังนะมันทะลุไปโอ้ไปออกกรุงเทพกีตาไปออกศรีนครินทร์อะไรได้ไว้เอาไว้หลบ หลบแยกรามสาหัสอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่านะ คนไม่อยากผ่านลำสาลีก็ถ้ามาจากมีนบุรีจากสัมมกรนะก็จะเข้าทางนี้ไปออกพระรามเก้าได้ศรีนครินทร์ได้นะหรือคนที่เอ่อให้เป็นทางลัดนะแต่เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องมา มาส่งข้อมูลให้เพราะตามหมู่บ้านในกทมโดยเฉพาะชานเมืองเนี่ย
อืม
หลายหลายที่เขาก็จะมีวิธีแก้ปัญหาแบบนี้จะมีไอ้ไอ้เครื่องสูบน้ำของกทมไปตั้งเป็นจุดๆไว้เวลา
ค่ะ ค่ะ
อ่าพอฝนตกหนักๆใช่ไหมน้ำขับมานี้ปุ๊บเนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่เดินเครื่อง
ค่ะ
น้ำก็จะทยอยทยอยทยอยระบายออกไปสักพักหนึ่งก็ เข้าสู่ภาวะปกติทีนี้
ค่ะ
แต่ก่อนเขาบอกว่ามี
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มี
เดี๋ยวนี้ไม่มีค่ะแล้วก็ไปสำรวจเนี่ยน้ำจากคลองก็ไม่ได้สูงจนล้นเข้ามาหมู่บ้านนะคะแล้วก็
อืม
ที่ด้วยความที่เป็นแอ่งกระทะเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็จะมีเขื่อนดินที่สูงพอจะป้องกันเพราะฉะนั้นต้นตอของปัญหานี้คือการไม่มีเครื่องสูบน้ำ
ฮะ
แต่จนแล้วจนรอดถึงขนาดที่ออกตัวไว้แล้วว่าไม่ได้ไม่ได้จะแบบตำหนิใครเป็นพิเศษนะ
อืม
โดนทัวร์ลง
ครับ
เมื่อวานก็โดนจนได้นะคะจนกลายเป็นประเด็นดราม่าอะไรกันไปเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายเสียงสะท้อนนี้ก็ไปถึงผู้ว่ากทมนะคะแล้วก็ไปถึงน่าจะเป็นสำนักงานเขตหรือใครก็แล้วแต่ที่รับผิดชอบเพราะว่าเมื่อวานคนแชร์เรื่องนี้กันเยอะมาก
ฮะ
สุดท้ายแอดมินเพจสำรวจโลกนะคะบอกว่าปั๊มน้ำที่ตามหาได้มาแล้วค่ะขอบคุณสำหรับปั๊มน้ำที่กลับมาที่เดิมคืนนี้จะได้นอนหลับโดยไม่ต้องผวาว่าน้ำจะเข้ามาบ้านเป็นรอบที่สามขอบคุณจริงๆแล้วก็มีภาพนะคะที่เครื่องปั๊มน้ำกลับมาแล้ว
อ๋อนะ คิดเล่นๆถ้า
ค่ะ
คนโพสต์เนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่คนที่แบบมีสื่ออยู่ในมืออาจจะเป็นคุณสมบัติคุณสมชายทั่วๆไปมีเพื่อนติดตามอยู่สักสิบคนอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะมันมันจะรวดเร็วแบบนี้หรือเปล่าคือรวดเร็วนี่ดีนะเพราะว่าชาวบ้านในนั้นเขาเยอะนะ
อืม ค่ะ
หลายหมู่บ้านไม่เฉพาะหมู่บ้านสวนสน
ค่ะ
นะนี่ก็แต่ประเด็นคืออย่างที่บอกอะคือเผาๆกันบ้างก็ดีนะผู้ว่าเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากกับคนไปบอกก็บอกเองใครอยู่ตามตรอกซอกซอยเนี่ย
ให้บอกอืม
บอกมาเลยเพราะว่ากทมเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์เฉพาะถนนใหญ่
อืม
ไอ้ซอยย่อยที่ผู้ว่าใช้คำว่าเส้นเลือดฝอยเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่มีเครื่องมือที่จะไปตรวจวัดอย่างละเอียดได้ตลอดทุกตรอกซอกซอย
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงไหนมีความเดือดร้อนมีน้ำท่วมขังมีปัญหาขยะอุดตันเนี่ยก็แจ้งเข้าไปนะครับ
ค่ะ และเพื่อเป็นการป้องกันการเข้าใจผิด
ฮะ
เพจสำรวจโลกก็เลยต้อง ขึ้นข้อความขอบคุณผู้ว่าชัชชาติหน่อยเนี่ยนะคะก็ขึ้นแฮชแท็กทำงานทำงานทำงานอันนี้ซึ่งเป็นสโลแกนประจำตัวของผู้ว่ากทมนะคะเพจสำรวจโลกขอขอบคุณคุณชัชชาติที่กรุณาตอบสนองต่อปัญหาและความต้องการของประชาชนอย่างรวดเร็วนะคะแอดมินต้องขออภัยที่อาจจะสื่อสารบางอย่างไม่ครบถ้วนทำให้เกิดกระแสดราม่าในโพสต์ที่ผ่านมาและขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ว่าต่อไปคือนี่ก็ไม่แน่ใจว่าที่ต้องขออภัยเพราะสื่อสารบางอย่างไม่ครบถ้วนดิฉันว่าข้อมูลที่แอดมินพูดมาเนี่ยมันก็ครบถ้วนละเอียดหมดทุกอย่างแล้วก็ชี้แจงถึงเหตุและผลของมัน
อ่า อืม แล้วก็ละเอียดนะ ละเอียดเลย อ่าคือผมเข้าไปอ่านมีคนเข้าไปแย้งว่าไอ้ที่บอกว่ายี่สิบปีนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่จริงปีก่อนนู้นก็ยังท่วมนะคือบอกว่าคำว่ายี่สิบปีเนี่ย
ไม่เคยเข้าบ้าน
อ่า หมายถึงว่าไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้ท่วมเข้าบ้านเลยแต่ว่าท่วมซอยท่วมถนนมันก็มีบ้าง
อืม ซึ่งเขาก็ชี้แจงไงแต่ปัญหาก็คือคนที่ไปแย้งหรือว่าไปปกป้องเนี่ยหรือว่าจะไปโกรธแทนผู้ว่าเนี่ย
อ่า อ่า
ได้อ่านละเอียดหรือเปล่า
ครับ